ลองเล่นดูนะครับอ่าลูกอาจจะใช้ตัวหนีบก็ได้หรือลูกอาจจะใส่เข้าไปแบบนี้ก็ได้ครับแล้วก็ อยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ แล้วลูกก็เคลื่อน นะครับเคลื่อนแม่เหล็กผ่านนะครับมันก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นนะครับเข็มก็จะกระดิก เห็นไหมครับ ดูการเคลื่อน อ่ะคราวนี้ ลูกลองเพิ่ม ลองเพิ่มแท่งแม่เหล็กนะครับแท่งแม่เหล็กที่ให้ไปเนี่ยมันจะมีแท่งเล็กแท่งแท่งใหญ่อยู่ นะครับลองเล่นกับแท่งเล็กดูแล้วลองเล่นกับแท่งใหญ่ดูแล้วดูว่าเข็มเนี่ยกระดิกมากน้อยแค่ไหน อ่าลองดูครับ เอาแม่เหล็กเล็กๆเล่นดูครับอ่ะเดี๋ยวตั้งใจฟังนะครับเป็นแหล่งของพลังงานลมพลังงานแสงแล้วก็พลังงานชีวมวลนะครับโอเคครับฟังวิดีโอแล้วจะมีการถามนะครับ อ่าแล้วก็มีของแจกด้วยใครตอบก่อนเลือกของรางวัลได้ก่อนนะครับเออ โอเคเยี่ยมไหม เยี่ยมโอเคได้ครับครูซุปเปิดเลยครับ ที่เราฟังมาทั้งหมดเนี่ยครับอ่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันคือกระแสของอะไรครับ อ๋อไอ้คนนี้เราได้ของรางวัลแล้วใช่ไหมอ่า อิเล็กตรอน โอเค เยี่ยมมาก นะครับคราวนี้เรามาดูการทดลองครับ อ่าเราจะมาทดลองผลิตกระแสไฟฟ้ากันวันนี้ นะครับเดี๋ยวเราทดลองเปิดพัดลมก่อนนะครับเราทดลองตั้งแต่เบอร์แรกเลยนะครับเบอร์แรกอ่ะเดี๋ยวเข้ามาใกล้อีกนิด อ่าเช็คเลย แต่ละคนบันทึกเลยนะครับ
อ่าอ่าดูดูไว้ดูไว้แล้วก็บันทึกของของตัวเอง
อ่าแต่ละคนบันทึกของตัวเองเลยครับ
ของตัวเองของตัวเอง
อ่าดูไว้นะครับคือทุกคนจะบันทึกได้ใกล้เคียงกัน นะครับหรืออาจจะเท่ากันลูกดูนะครับกลุ่มไหนบันทึกข้อมูลเสร็จแล้วลองหาค่าเฉลี่ยดูนะครับ อ่าเมื่อลูกได้ค่าเฉลี่ยลูกเอาข้อมูลมาพอตกราฟได้เลย นะครับมันจะมีกราฟพอตระหว่างความเร็วลมเบอร์หนึ่ง สอง สามกับกระแสไฟฟ้าเป็นยังไงนะครับความต่างศักย์เบอร์หนึ่ง สอง สามกับกระแสไฟฟ้าเป็นยังไงแล้วก็กำลังไฟฟ้าหนึ่ง สอง สามเป็นยังไงนะครับอ่าพอตกราฟได้เลยครับ คราวนี้เรามาตอบคำถามท้ายการทดลองดูหน่อยครับคำถามข้อที่หนึ่งครับใครจะตอบ คำถามข้อที่หนึ่งใครจะตอบ เอาโอเคครับครูซุปเตรียมแจกของรางวัลเลย
ความความเร็วลมครับ
อ่าความเร็วลมเมื่อความเร็วลมเพิ่มอะไรจะเพิ่มครับ
กระแสไฟฟ้า
อ่าแจกเลยครับอ่าใครอีกครับคำถามข้อที่หนึ่งหลายคำตอบครับมีหลายคำตอบ มีหลายคำตอบครับคำถามข้อที่หนึ่ง ใครจะตอบอีกครับคำถามท้ายการทดลองข้อที่หนึ่ง เพื่อนตอบแล้วครับกระแสไฟฟ้าเพิ่ม อ่าโอเคเมื่ออะไรเพิ่มครับ เพิ่มขึ้นเมื่อ โอเคครับอ่า มีอะไรครับใครจะตอบอีก
นั่นจะให้ใคร เออนี่
ครับ อะไรนะครับ อ่ากำลังไฟฟ้าเพิ่มเมื่อ อ่าโอเคครับครูซุปตอบเลย อันนี้เป็นวิดีโอ นอกจากใช้กับพลังงานลมแล้วเรายังใช้กับอะไรได้อีกมาดูวิดีโอครับในวิดีโอจะมีคำตอบ
ทำให้การถังเนี่ยไม่พ้นนะครับแต่ในที่นี้เขาไม่อนุญาตให้เจาะเข้าไปในพื้นดินนะครับในผนังรูเพราะฉะนั้น
โอเคนะครับก็ เราจะเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือหนึ่ง นะครับเราต้องเปลี่ยนพลังงานจากในธรรมชาติ มาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้า ปัจจุบันเนี่ยเราเผาถ่านหินลิกไนต์นะครับแล้วก็ปิโตรเลียมทำให้มันเกิดมลพิษเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดก๊าซซัลเฟอร์เป็นอันตรายมากเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้ก็คืออยากให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการในเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานทางเลือกและก็แนวการผลิตหรือสร้างอุปกรณ์เพื่อที่จะเอาไปใช้กับ ในชุมชนในชีวิตประจำวันของเรานะครับหรือสามารถที่จะเอาไปใช้กับอะไรครับ ในประเทศได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะมีแนวคิดในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็สามารถที่จะใช้พลังงานอย่างยั่งยืนได้นะครับก็วันนี้ใครมีอะไรสงสัยถามเพิ่มเติมบ้าง